สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับกับ Super Mario 3D World นะครับ โอ้โห หายไปนานนะครับ หายไปนาน อย่ารอช้า ไปกันเลย เย่เรามี 80 ดาวแล้ว ไม่รู้นะว่าจะแค่ไหนเหมือนกัน ไป ลองดู โห 100 นาที เอาอีกแล้ว หัวร้อนตลอด มาริโอไม่ใช่เกมเด็ก มาริโอไม่ใช่เกมเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยว ตึกตึกตึก นี่ แต่เราต้องมี สีอะ สีนะ ทีเนี้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไปนี่ก่อน 3เหรอ แล้วทำไงอ่ะ อ๋อ ได้ดาวหนึ่ง เฮ้ย มีกี่ดาวเนี่ย โห เสียดายว่ะ ไม่น่าพลาดเลย จริงๆได้2ดาวด้วยซ้ำ หมดเวลาครับผม เอาใหม่นะ เอาใหม่ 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 เราต้องรีบไปเนาะ นี่ จะได้ตายไปก่อน ได้ป่ะตัวหนึ่ง นี่ แล้วเราก็ กลับมาทางนี้ อุ้ย เรียบร้อย เวลามันเดิน อ๋อ ทางนี้ก็ได้นะ ไป 2พ่นไฟมา แล้วก็ ได้ปะ ต้องมารวม3 ในตรงนั้นอะไร ถ้ามารวม3ก็ เฮ้ย สอง ปึ๊บไปนี่ ตรงนี้ เราเหยียบปึ๊กปึ๊ก ไม่ได้ ตาย เรียบร้อย
Mamma mia!
เอาใหม่
All right!
กลับมาอีกครั้งครับกับ Super Mario 3D World นะครับ หลังจากหายไปนานนะครับ ก็ ไปเลยดีกว่าครับผม
Let's go!
100 นาที 100 วินาทีอะ ไปไปไป มันไม่มีอะไรหรอก 2 ไป เหยียบได้ปะ เออ เออ ได้ปะ เฮ้ย เฮ้ย เหรียญเหรอ ยังไง ตรงโน้น ไม่มานะ มันต้องไป 4ก่อนนะ ใช่ป่ะ นี่เนี่ย เฮ้ย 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 โอ้โห ดูดิไปเหยียบหัวมัน เสียดาย เสียดาย มันสามารถกระโดดขึ้นไปได้ปะ แม่เสียดาย ว้ายตกหมด โอเค ดาวเดียว ยูฮู ดาวเดียวเอง เดี๋ยวก็คงต้องกลับมาดูการแล้วอะ ไป หาเพื่อนก่อนเลย ก็มุดท่อแล้วก็ไปโผล่บ้าน เพื่อนเห็ด กล่องใหญ่ไว้ก่อนน่ะเห็นนะแล้ว นี่แต่จริงเป็นแมวอะดีนะ ถ้าเป็นแมวเราก็กลับไป ไม่ได้เนาะ อันนี้มันอะไรนะ ชื่อ แรคคูนนะ แรคคูน มาริโอมันมีหลายชุดอะนะ ชุดแรคคูน มีแรคคูนสีขาวนี่ก็น่าจะเทพเลยล่ะ เฮ้ย ไม่ให้ซุ่มให้ โอ้โห ลุมนี่หว่า นั่นไง นั่นไง อุ้ย มาดิ มาดิ โอ้โห เฮ้ย นี่ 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 เรียบร้อย อันนี้ไม่ง่ายไม่ยากเหมือนเขาแจกแต้มมานะ ไป เป็นมาริโอแคะไปเลยทันที ก็ถ้าสำหรับใครที่แบบ อยากเล่นอ่ะ อันนี้มันอยู่ใน Nintendo Switch เนอะ เฮ้ย มีอะไรวะ เกมมันก็สามารถหาได้นะใน Nintendo Switch เลยอ่ะ ปึ๊บ 100เดียว ไปตามด่าน ไปตามด่าน วิ่งหน่อย แต่ละด่านจริงๆก็ เป็นเกมผู้ใหญ่นะ ไม่ใช่เกมเด็กนะ มีอะไรอ่ะ ยิงเหรอ นี่ไง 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 นี่เดี๋ยว ขอ ก็ กระโดด เหยียบหัว เหยียบหัว เออ มีอะไรป่ะ เหมือนจะง่ายนะเนี้ย โอ้ย ไอ้ ด่านมดนี่นา จำได้ว่ายากนะ มีเหรียญแอบอยู่นะ เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เอ้ย ทำไมมันแจกเยอะจังวะ เหมือนจะมีอะไร อี เออ ไป มีอะไรป่ะ ไม่มีอะไรเลยวะ เหมือนจะง่าย เฮ้ย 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 เดี๋ยวค่อยลงมาได้ปะ เออ ลงมา เยี่ยม แต่เราต้องลง <laughs> เออลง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  ไม่เป็นไร นี่ เฮ้ย ขั้นอีก อ๋อ เดี๋ยวนะ เราต้อง ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน แล้วก็ ตรงนี้นะ ไต่ลง ไต่ลง นี่เป็นไง หนึ่งดาว ดาวแรกด้วย โชคดีไป ไป ไปเลย ด่วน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 เลย ทีนี้ อุ๊ย ทางเดินเหรอ ตรงนู้นต้องมีอะไรแน่เลย ไปก่อน เฮ้ย เออ ดาวปะ อ้าว ทำไมทำเรางั้นนะ ทำไมทำเราอย่างนั้น แล้วจะกระโดดยังไงเนี่ยคราวนี้ <laughs> ฮะ ไป เออเว้ยเฮ้ย ดีเว้ย เซฟก่อนเนาะ <laughs> มาริโอเนี่ย เออ ทำไมมันภาพแคบอ่ะ ไปไป กระต่าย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  ตายหน้าดาว จะได้แล้ว เร็ว เย้ อันเนี้ย ลงน้ำ ยิงอย่างเดียวเลยเหรอ เออ แล้วไงอ่ะ ขึ้น 50สุดท้าย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ชิ่งก่อนเลย โอ้ยเราได้นี่หว่าเรามีดาวอยู่ไม่ต้องกลัว ดาวสุดท้ายอะ เฮ้ยนั่นไงดาว สุดท้ายขอ รอแหละ 10 30 10ได้ปะวะ ว้า เราไปเสียเวลาตรงกระต่ายเนาะ กดยังไงนะ โอเค เฮ้ย แต่ว่ากระต่ายเราได้แล้วนี่ใช่ไหม ถูกไหม ไล่กระต่าย แหม ไม่เอาละเราได้แล้ว โอเค เราไม่เสียเวลานะเพราะว่าเราเก็บ ได้แล้ว เออไปเลย ขอ มีคะแนน ขึ้นมา ขึ้นมา ต้องไปทำเวลาตรงนั้นเยอะๆไปไปไป รอไม่ได้ เย้ เยี่ยม โอ้โห ด่านนี้เป็นด่านแรกๆ <laughs> ได้ไหม ด่านแบบ นะแทบจะเป็นด่านแรกที่ได้เหรียญ ที่ได้ดาวครบ โอ้ไม่เครียดครับไม่เครียดครับ ใช้ได้ ก็ ไปด่านไหนดีด่านนี้น่าเล่นนะ
Let's go!
เฮ้ยระเบิดระเบิด เอ้ย ไม่เอาเราไม่เอาอันนี้ เออ เอ้ย เออ นี่อ่ะ อุ้ย นี่ไง นี่ไง ปาใส่มัน <laughs> มีอะไรวะ อ๋อ ทางเดิน แต่ว่าเราต้องอันนี้ข้างล่างก่อน แล้วก็มีอะไร เย้ นี่เนี่ย ช้าๆไว้ stop เออ เห็ดไปไหน เยี่ยม เซฟก่อน ดาวอีกแล้ว เรียบร้อย ยากนะ เชิญครับ เติม เชิญได้เลย ไป เลย โอ้ ขออีกที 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 ขออีกทีนะ ขอไล่อีกทีหนึ่ง ได้เปล่า อุ้ย กระต่ายมันหลอก แต่ได้แล้ว อีกทีได้ปะ ได้ดาวแล้ว เอ้า โอ้ โดนอ่ะ โดนกระต่ายแล้วแต่ไม่ได้เก็บดาว เฮ้ย แต่เดี๋ยวอาจจะกอนะ <laughs> ไม่ใช่กอ นี่ไงเห็นไหมมันเห็นว่าเราไม่ได้ มันเลยส่ง และคูณสีขาวมาให้เรา แต่ก็ตายอยู่ดีอ่ะ พูดถึง นี่อ่ะ เห็นนะ ต้องขอกอเนาะ อาจจะต้องตัด ส่งให้เราใหญ่เลยวันนี้ เราต้องเอาให้ได้กระต่ายตัวเนี้ย <laughs> ต้องเอาให้ได้ ต้องเอาให้ได้ เย้ กว่าจะได้ คุณอะไรครับ คุณมีอะไรครับ นี่ คุณมีอะไรบ้างครับ ตรงนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองจับระเบิด ระเบิดเลย ระเบิด เออ อ๋อ แล้วไง อ๋อ มีนี่ มีนี่ กลับที่เดิมอ่ะ โอเค เดี๋ยวดู โอเค โอเค เฮ้ย เกือบ ไปไงอ่ะ โอเค ได้โบนัส โบนัสจริงเปล่า <laughs> คือยังไง ต้องครบเงี้ยเหรอ <laughs> อ๋อ ใช้เตะเอา โอ้ย คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ เฮ้ย เกือบตก แม่งโคตรกินเลย อ๋อ เป็นรูปมาริโอ แล้วก็ได้ดาวด้วย แล้วก็ลงทางนี้ป่ะ ชัวร์ เหงื่อออกมือเลยอะ เออ ดีดี เหลือ200กว่านาที เออ ไปไปไป เฮ้ย มันไม่หมุนด้วย ก็ค่อยๆเดินดิ เออ นี่ไง เฮ้ย เรา3ดาวแล้วนี่หว่า ทีนี้ เราจะขึ้น ยังไง ขึ้นได้ เรียบร้อย ยี่ฮู ยี่ฮู ได้ตัวระเบิดมา จะได้ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อไม่อยากให้ยาวเนาะ ไม่รู้ได้อะไรมา โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับ เขาเป็นใครนะ และคูณนะครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ